ามารถที่จะสร้างรายได้จากเงินก้อนนี้ของเราได้ โดยที่เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาอยู่ในช่องของ PeAui ADA นะครับ หลังจาก หายหน้าหายตาไป นานเลยประมาณ เดือนกว่าๆกับ2เดือนนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะครับ ก็ ในช่วงเดือนถึง2เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ ตลาด นะครับค่อนข้างที่จะ ซบเซานะครับ ราคาเหรียญก็ ขึ้นไม่เยอะแต่ลงซะเยอะกว่านะครับ ก็มาอัปเดตนะครับกันที่เหรียญ BTC กันก่อนนะครับ เหรียญ Bitcoin BTC นะครับ ก็ ติดลบนะครับอยู่ 9.2% นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 83,492 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็เหรียญ Bitcoin Cash นะครับ หรือเหรียญ BCH นะครับ ก็ ราคา เรียกได้ว่าร่วงลงมาเยอะนะครับ จากช่วงที่ขึ้นไปถึงประมาณ 500 กว่าเหรียญนะครับ ก็ ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 308 เหรียญจุด74 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็เหรียญ TON นะครับ เหรียญ TON นะครับ ก็ ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ก็ยังเป็นเหรียญที่มีมูลค่าต่ำนะครับ ก็ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3.019 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็เหรียญ Solana นะครับ Solana SOL นะครับ เหรียญ SOL นะครับ ก็ จากช่วงที่ผมได้แนะนำไปนะครับ อยู่ ประมาณ เกือบ 200 เหรียญนะ แล้วก็ร่วงลงมานะครับ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 136.85 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ถามว่า จังหวะนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่น่าลงทุนอยู่นะครับสำหรับใครที่ อาจจะรู้สึกว่า ขาดทุนไปเยอะนะครับ ก็อย่าเพิ่งถอดใจไปนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับ เป็นจังหวะที่เราต้องโกยแล้วครับ ต้องรีบโกยแล้ว ต้องรีบโกยซื้อนะครับ คือก็ซื้อปกติเหมือนที่ซื้อธรรมดานั่นแหละครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันตกนะครับ เราก็จะได้เหรียญเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็จะได้เหรียญ ที่เราซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าราคามันสูงนะครับ เราจะไปซื้อในราคาที่มันสูง เราก็จะได้เหรียญที่น้อยลงนะครับ เพราะเรา เป็นเขาเรียกว่าสายเทรดหรือสายลงทุนระยะยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับ จังหวะที่ดีมากๆเลยที่เราจะช้อนซื้อนะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับ เมื่อราคามันขึ้นถึงช่วงพีคๆนะครับ ตลาดมันโตนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตลาดมันมีขึ้นมีลงนะครับ อย่างที่ผมย้ำเตือนไว้เสมอนะครับ ก็คือ crypto currency นะครับ หรือเหรียญดิจิตอลนะครับ มีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ควรศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับ ก่อนที่จะลงทุนใด ๆ ก็ตามนะครับ ใด ๆนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้ ชี้นำหรือว่า ให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ ไม่ได้บังคับแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญ crypto currency นะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ผมก็อยากจะ แนะนำให้เพื่อนๆลองพินิจพิจารณาศึกษาดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่ให้เพื่อนๆนะครับ สามารถเลือกลงทุนนะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็น กองทุนรวมนะครับ กองทุนที่มีชื่อว่า Touchfin -A นะครับผมอ่านอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านยังไงนะ ผมอ่านอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นกองทุนเปิดนะครับ Tisco นะครับ US Financial นะครับ ชนิดสะสมผลตอบแทนนะครับ ก็คือไม่มีปันผลนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ใน ศึกษาดูว่าเพื่อนๆจะลงทุนในไหน ใน แอป หรือว่า ธนาคารอะไรนะครับ มันก็จะมีกองทุนตัวนี้อยู่นะครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับ ผมดูจาก Finnomena นะครับ จากข้อมูลของ Finnomena นะครับ ก็ข้อมูล ตัวเดียวกันนะครับ ก็สามารถศึกษาดูได้นะครับ ว่าผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับ ผลตอบแทนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ช่วง 3 เดือน 6 เดือนแล้วก็ 1 ปีนะครับ แต่ว่า ผมอยากให้ลงทุนระยะยาวนะไม่ต้องไปสนใจไอ้ข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูแต่แค่ข้อมูลตรงนี้ก็พอนะครับ ข้อมูล ตัวผลตอบแทน ปีต่อปีนะครับ เราลงทุนระยะยาวแบบเขาเรียกว่าไงอะ ดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ก็ ศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนระยะยาวนะครับ สายถือยาวนะครับ เราเน้นถือยาว เน้นการลงทุนสม่ำเสมอนะครับ เป็นรายเดือนเป็น ราย โอกาสนะครับ เรามีเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถลงทุนได้นะครับ ไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็น หลักหมื่นหลักแสนเสมอไปนะครับ แต่ว่าการลงทุนตรงนี้ต้องบอกว่า เพื่อนๆนะครับ จะต้องมีความอดทนนะครับ อดทนอดกลั้นนิดนึง นะครับ แล้วก็ ใดๆที่สุดนะครับ ก็ อย่านำเงินที่เพื่อนๆมีนะครับ มาลงทุนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการลงทุนอย่างที่บอกว่า มันมีความเสี่ยงนะครับ มันมีความเสี่ยงเพื่อนๆอาจจะสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนนะครับ แต่ว่า อย่างไรก็ตามนะครับ การลงทุน ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับ คนที่คิดอยากจะ ริเริ่มลงทุนเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ เพื่อ หวังว่า วันใดวันหนึ่งนะครับ ที่เรา ผ่านพ้นจากช่วง การทำงานไปแล้วนะครับ หรือเราไม่ได้มีรายได้ประจำนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากเงินก้อนนี้ของเราได้ โดยที่เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ มันก็อาจจะเป็นเงินก้อนโตไว้ใช้ในยามเกษียณได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่อุ้ย ADA ของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะมาอัปเดตในครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ